เขาเป็นเขตอุทยานที่เงียบสงบร่มรื่นบรรยากาศดี เข้าฟรีแล้วก็มีรถกับข้าวเข้าถึงได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะ แถมช่วงกลางวันก็ยังมีรถไอติมเข้ามาด้วยนะ และถ้าใครมีเวลาก็ขับรถไปส่องกระทิงได้ด้วย ที่นี่ก็คือหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ขอยสี่คลองปลากั้งค่ะ การเดินทางสะดวกนะคะ อยู่ใกล้ชุมชนแต่เงียบสงบไม่วุ่นวาย บรรยากาศภายในลานร่มรื่นค่ะ กลางวันก็จะมีลมพัดเย็นๆนะคะ กลางคืนดึกๆลมอาจจะแรงหน่อย ต้นไม้เยอะค่ะ แต่ไม่มียุงนะคะทุกคน ที่นี่นะคะขึ้นกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าพักนะคะ ส่วนค่ากางเต็นท์แล้วแต่จะบริจาคตามศรัทธา ภายในลานมีห้องน้ำสองจุดนะ ถือว่าสะอาดพอสมควรค่ะ แต่ที่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะทุกคน น้ำไม่แดงแล้วก็แรงใช้ได้เลย วันที่ไปเป็นวันธรรมดาค่ะ ทั้งลานมีเราอยู่เต็นท์เดียว เราสามารถเลือกจุดกางเต็นท์ได้ตามใจชอบเลยค่ะ จอดรถใกล้เต็นท์ได้ด้วย บรรยากาศเงียบเหงาแต่ไม่น่ากลัวนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะคอยขับรถวนมาดูเรื่อยๆเลยค่ะ ใครที่มองหาลานกางเต็นท์ที่เน้นธรรมชาติใกล้กรุง ขอยสี่คลองปลากั้งก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ